Samsung M สามสิบเอ็ด ใครใช้รุ่นนี้อยู่บ้างครับ มีลูกค้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผม พิมพ์ทาใส่ซิมออกก่อน รุ่นนี้ฝาหลังครอบไว้เฉยๆนะครับ ใช้เล็บอันแข็งแรงอันในจุดนี้ครับ จะเป็นจุดที่นิ่ม กดไปปุ๊บเนี่ย ถ้ากลัวเล็บพังก็นี่มีตัวช่วยครับผลักออกไปเฉยๆ ออกไปเฉยๆครับผม ขอบไป เฉยๆแข็งแรงอยู่เหมือนกัน มีกิ๊บล็อกอยู่ แน่นพอสมควร ปึ๊บดึงพรวดพราดขึ้นมาก็ระมัดระวัง